ธนาคารออมสินภาคสิบเจ็ดยินดีต้อนรับท่านภาควรพันธ์ถังมณี
วันที่ฉันเจอเธอวันที่ได้ใกล้กันวันที่เราจูงมือ วันที่ฉันรักเธอวันที่ฉันพูดไปวันที่เธอรับฟังอีกนานไหมฉันก็ไม่รู้อีกกี่เดือนหรือจะอีกปี กี่หมื่นพันล้านความทรงจำที่มี ไม่เคยไม่คิดถึงเธอ มกราก็ยาวนานกุมภาก็เลือนลางมีนาก็ยังเลื่อนลอย เมษาก็ร้อนรนพฤษภาก็ทุกข์ทนมิถุนาว่างเปล่าอีกนานไหมฉันก็ไม่รู้อีกกี่เดือนหรือจะอีกปี กี่หมื่นพันล้านความทรงจำที่มี ไม่เคยไม่คิดถึงเธอ อีกนานไหมฉันก็ไม่รู้ กี่หมื่นพันล้านความทรงจำที่มี ไม่เคยไม่คิดถึงเธอ
สวัสดีค่ะท่านภาคแล้วมาเจอกับพวกเราชาวสำนักงานธนาคารออมสินภาคสิบเจ็ดค่ะ
กราบสวัสดีนะครับท่านภาควรพันธุ์ถังมณีนะครับ ยังไงก็ขอให้ท่าน จากไปอย่างเกษม เกษียณอย่างอย่างสุขสันต์นะครับก็ยังไงทุกวันนี้ก็ยังรักกันเป็นพี่เป็นน้องครับยังไงก็จะขอ นับถือท่านเป็นพี่คนหนึ่งเหมือนเดิมนะครับจากใจพวกเรา เอส เอ็ม อี สำนักสินเชื่อธุรกิจ เอส เอ็ม อี สิบเจ็ด นครศรีธรรมราชตรัง สตูลกระบี่ นะครับ พัทลุงด้วยขอบพระคุณครับ
ค่ะในนามของสำนักอนุมัติสินเชื่อรายย่อยสิบเจ็ดนะคะก็ขอขอบพระคุณท่านภาควรพันธุ์ถังมณีนะคะ ในวันที่สามสิบกันยายนหกสี่ท่านภาคได้เกษียณอายุ พวกเราก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านภาคจะเกษียณแบบมีความสุข ยังไงก็อย่าลืมสำนักอนุมัติสินเชื่อรายย่อยนะคะมาเยี่ยมพวกเราบ้างนะคะท่านภาครักนะคะจุ๊บจุ๊บ
สวัสดีครับท่านภาควรพันธุ์ ถังมณีในโอกาสที่ท่านภาคจะเกษียณอายุ ในวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้ โอกาสนี้เมื่อท่านภาคเกษียณไปแล้วก็อย่าลืมคิดถึงเขตหนี้คิดถึงน้องๆศูนย์หนี้นะครับขอให้ท่านภาคมีความสุขกับชีวิตหลังเกษียณมากๆครับขอบพระคุณครับ
ไม่ต้องรักเท่าฟ้าแต่ขอให้รักเท่าเดิมไม่ต้องมี เพิ่มเติมแต่รักไม่น้อยลงไปไม่ต้องรักจนชั่วนิรันดร์ รักที่ฉันนั้นยังหายใจขอให้เหมือนเดิมขอให้เหมือนเดิม ทีมงานสาขานาหลวงรักท่านภาคนะคะ รักนะจุ๊บจุ๊บ A lot of love รักมากมายคุณชายวรพันธ์บ๊ายบาย
ด้วยรัก และด้วยความผูกพัน เมื่อมีวัน ที่ตัวฉันต้องไป จะขอขอฝากหัวใจ ฝากเอาไว้แทนคำขอบใจ จริงๆ สิ่งเหล่านี้คือความทรงจำตลอดไป